อาจารย์ใช้ครีมรองพื้นนะคะในการลง เอ่อตัวเออขอโทษอาจารย์ใช้แปรงรองพื้นนะคะในการลงครีมรองพื้น ลงแบบบางๆนะคะเพราะว่า เอ่ออันนี้เป็นเทคนิคค่ะเป็นเทคนิค ลงครีมรองพื้นแบบบางๆเราไม่ลงหนาค่ะเนื่องจากผิวของอาจารย์ก็เป็นผิวที่มีอายุแล้วถ้าเกิดโบกตัวครีมรองพื้นลงไปเยอะๆหนาๆเนี่ยเวลาแต่งหน้าแล้วมันแบบเหมือนแตกเป็นแป้งอะค่ะก็จะไม่ค่อยชอบนะคะลงน้อยๆแล้วก็ใช้ตัวแปรงเนี่ยค่อยๆเบลนค่ะแบบนี้นะ นี่ลงทีละส่วนนะคะ อันนี้คางกับปาก คางกับเอ่อรอบริมฝีปากนะคะ วิธีการลงครีมรองพื้นแบบบางๆนะคะคือวิธีนี้นะคะใครชอบงานผิวแบบน้อยๆไม่เยอะมากนะแนะนำวิธีนี้ค่ะ รับรองว่าผิวจะไม่หนาไม่เติบนะคะ แต่ว่าข้อเสียมีนิดหน่อยตรงที่ว่าเนื่องจากเราใช้แปรงใช่ไหมคะเราต้องมาส่องกระจกดูเก็บรายละเอียดอีกทีนึงว่ารอยแปรงที่เราถูไปเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันเรียบเนียนแล้วหรือยังถ้ายังไม่เรียบเนียนนะคะต้องเก็บด้วยตัวฟองน้ำอีกหนึ่งรอบนะคะกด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 ให้เขาเรียบเนียนนะคะ อาจารย์ขอเก็บรายละเอียดสักนิดนะคะ นี่คือขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนะคะก็คือใช้ฟองน้ำสำหรับลงรองพื้นแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ก็เราก็กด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 นะคะเก็บรายละเอียดให้การลงรองพื้นเนี่ยเป็นการลงที่แบบเรียบเนียนนะคะไม่มีคราบไม่มีรอยอะไรเนาะ โอเคอาจารย์คิดว่าสีผิวสีหน้ากับคอค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะใช้ได้อยู่นะ